ดีนะครับผมนี่เลยนะครับร้าน Auibikeshop ลพบุรีมีของหล่อๆมาอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นตัวออกแนวสปอร์ตนะครับเป็นฮาร์เลย์ทรงสปอร์ตเลยนะครับผม คันนี้เป็นตัว Night Rod นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่จดสองพันสิบห้า นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับระบบเครื่องยนต์นี่แรงแน่นอนนะครับแต่งมีท่อมาเรียบร้อยสองหนึ่ง Vance and Hines ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้หายากแล้วแล้วสภาพแบบนี้สีเดิมโรงงานทั้งคันสวยกริบนะครับใครหาอยู่ไมล์น้อยๆไมล์แค่ หกพัน นะครับมาชมกันครับ หล่อแน่นอนนะครับคันนี้ นี่นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับสีเดิมครับเป็นสีครีมเข้มๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับของจริงสวยมากรับประกันเลยนะครับ คันนี้เป็น หนึ่ง เอช ดี นะครับสเปค ยู เอส นะครับยางหน้าหลังนะครับเป็น Michelin Commander นะครับ นี่นะครับถังสีเดิมๆสวยเรือนไมล์ก็จะมีเกจวัดน้ำมันบอกนะครับความเร็วนะครับแล้วก็บอกรอบนะครับผมอ่าคันนี้ก็จะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับคลัตช์นิ่มแน่นอนขับดีมากครับรับประกัน นี่เลยนะครับเครื่องยนต์สวยสมบูรณ์นะครับเดิมทั้งคันนะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับผม ท่อเป็น Vance and Hines นะครับอ่าคอมคอมซีรีส์นะครับ นี่เติมน้ำมันตรงนี้เลยนะครับผมกล่องฟิวนี่สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ นี่สภาพสวยกริบแน่นอนนะครับท่านใดหาอยู่นะครับซ้อนก็นั่งสบายคันนี้ขับนิ่มนะครับถึงเป็นล้อล้อหลังนี่ใหญ่ๆเลยนะครับ เห็นล้ออย่างนี้ขับสบายมากครับ control ง่ายนะครับขับขี่ดีมากรับประกันสภาพรถแน่นอนครับ สวยสีเดิมสภาพนี้นะครับหายากแล้วครับ นี่ครับเลขไมล์น้อยนะครับ หกพันสามร้อย ไมล์นะครับคันนี้เป็น หนึ่ง เอช ดี นะครับผมสเปคอเมริกานะครับใครหาอยู่ในเท่แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Night Rod คันนี้จะเอาไปแต่ง custom ก็ได้นะครับอ่าจะไปใส่โช้คลมหรือขี่เดิมๆก็หล่อนะครับ ขับง่ายและขับดีนะครับ performance ดีมากครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับแรงแน่นอนครับเป็นเครื่องบล็อกนี้จะทำพิเศษมาในเฉพาะในตัว V-Rod กับ Night Rod นะครับ สำหรับท่านใดสนใจคันนี้นะครับ เราเปิดราคาเพียงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มือหนึ่งออกตอนนั้นน่าจะประมาณหนึ่งล้านสามแสนนะครับท่านตัวนี้นะครับผมคันนี้เป็นในรุ่นถือว่าเป็นปีใหม่นะครับ ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับ รถออกศูนย์สวยกริบแน่นอน ท่านใดสนใจนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีบริการจัดส่งจัดไฟแนนซ์ซื้อขายแลกเปลี่ยน Harley Davidson ร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับพิกัดร้านเราอยู่ข้าง Big-C ลพบุรี ท่านใดสนใจมาดูมาชมได้ครับ มีให้เลือกประมาณเกือบ ห้าสิบ คันนะครับผม Harley Davidson ล้วนๆนะครับ รุ่นอื่นเราก็รับเทิร์นนะครับ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้หรือ inbox ได้ในเพจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ